แฟนเริ่มเตือนว่ามีอาการนอนกรนและเสียงดัง ผล sleep test อยู่ในเกณฑ์วิกฤตครับ ก็คือจะหายใจลำบาก แล้วก็ขาดอากาศหายใจในแต่ละ1นาทีเยอะกว่าคนปกติมากครับ ชื่อศิวรักษ์ ลาภธนไพบูลย์ครับ ชื่อเล่นชื่อนิก อายุ 34 ปีครับอาการเริ่มมาจากคัดจมูกครับ แล้วก็หายใจติดขัด แล้วก็จะมีเรื่องนอนกรนครับ เป็นมา 2 ปีได้แล้วครับ รู้จักแฟนเริ่มเตือนว่ามีอาการนอนกรนและเสียงดัง ช่วงที่หนักๆก็คือช่วงนอนและตื่นมาไม่สดชื่น แล้วก็อาการอ่อนเพลียมากเกินไป ขับรถมีอาการเริ่มหลับใน ก็เลยตัดสินใจมาหาคุณหมอ ไปเจอ HDcare จากแฟนแนะนำมาครับ จากแฟนเคยใช้บริการก่อน แล้วก็เลยติดต่อจาก HDcare มาเพื่อรักษาอาการนี้ครับ แล้วก็ HDcare ก็พามาเพื่อทำการรักษา แล้วก็พบคุณหมอ ตอนมาพบคุณหมอ คุณหมอบอกว่ามีโพรงจมูกเกิดการคดตัว แล้วก็โพรงจมูกแคบ ก็ตรวจการหายใจโพรงจมูก แล้วก็ตรวจคอครับ แล้วก็เรื่องการ sleep test ผล sleep test อยู่ในเกณฑ์วิกฤตครับ ก็คือจะหายใจลำบาก แล้วก็ขาดอากาศหายใจในแต่ละ1นาทีเยอะกว่าคนปกติมากครับ ก็เลยต้องทำการรักษา คุณหมอแนะนำดีมากครับ เป็นกันเองมากครับ แล้วก็ให้ข้อมูลได้ตรงจุด หมอเลือกวิธีการรักษาที่วิธีที่ตรงกับเรามากที่สุด คุณหมอได้แนะนำเรื่องการรักษาด้วยคลื่นความถี่นะครับ 1 คือรักษาฟื้นตัวได้ง่ายกว่า แล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่า ผลได้ดีกว่า อาการข้างเคียงน้อยครับ ก็เลยเลือกที่จะทำวิธีนี้ การผ่าตัดไม่เคยเลยครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็กลัวนิดๆ ตอนนี้ได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอแล้ว แล้วก็ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะผ่าตัดแล้วครับ
ปกติแล้วโล่งเนี่ยอันนี้ยังไม่สุดนะคะจะไปสุดๆกันเลย2อาทิตย์ขึ้นไปแล้วฉะนั้น2อาทิตย์แรกเนี่ยมันจะมีการอักเสบมีคราบเยอะก็จะรู้สึกว่ายังขัดๆอยู่บ้าง สวัสดีค่ะหมอเพชรรัตน์แสงทองค่ะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโสตศอนาสิกวิทยาการนอนหลับค่ะอาการของเคสคุณนิกเนี่ยก็คือมาด้วยอาการคัดจมูกประมาณ1ปีค่ะคนไข้เนี่ยมีน้ำมูกแล้วก็มีจามร่วมด้วยบางครั้งนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือขณะนอนเนี่ยทำให้คนไข้เนี่ยมีจมูกตันแล้วต้องมาหายใจทางปากหรือเวลาไปออกกำลังกายเนี่ยบางครั้งก็เหนื่อยจนต้องมีการหายใจทางปากก็เป็นโครงสร้างของเยื่อบุจมูกคนไข้เองก็ได้นะคะส่วนหนึ่งหรือว่าคนไข้มีเรื่องของภูมิแพ้ค่ะพอมีภูมิแพ้เนี่ยก็จะทำให้เยื่อบุจมูกอักเสบและบวมตันได้ค่ะส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญนะคะก็คือการหายใจค่ะเป็นส่วนสำคัญของมนุษย์เราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้คนไข้เนี่ยต้องมาอ้าปากหายใจจะเป็นการหายใจที่ทำให้ใช้พลังงานมากกว่าปกติอีกทั้งทำให้เกิดเป็นเสียงกรนเกิดขึ้นได้ค่ะถ้าเริ่มมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะก็ถือว่าเป็นความรุนแรงจากจมูกเนี่ยที่เยอะนะคะเพราะว่าจมูกเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพอจะหายใจอยู่ได้บ้างก็จะไม่ได้ทำให้เกิดการหยุดหายใจมากนักแต่เมื่อไหร่ที่จมูกเรามีตันเยอะเนี่ยทำให้เกิดภาวะหยุดหายใจร่วมด้วยได้ค่ะในการประเมินการรักษาเนี่ยเราจะต้องตรวจร่างกายคนไข้ก่อนค่ะก็เข้ามาที่คลินิกนะคะแล้วก็จะมีการใช้ไฟส่องเข้าไปดูในจมูกค่ะอีกทั้งในเคสนี้เนี่ยก็ได้มีการใส่ยาที่ช่วยยุบบวมเข้าไปเพื่อดูว่าปัญหาอยู่ที่เยื่อบุจมูกที่บวมหรือเปล่าหลังจากใส่ยาไปแล้วเนี่ยเมื่อเยื่อบุจมูกยุบบวมได้ดีนั่นแปลว่าจะตอบสนองกับการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุได้ดีค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะอันดับแรกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความตั้งใจเนี่ยอยากจะรักษาคนไข้ให้หายจากโรคค่ะจุดไหนที่เป็นปัญหาของเขาถ้าเราสามารถเข้าไปแก้ได้แล้วเป็นที่พึงพอใจหลังการผ่าตัดอย่างนี้นะคะในการรักษาที่อย่างเงี้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ
ตอนนี้หลังผ่าตัดรู้สึกว่าจมูกโล่งขึ้นครับแล้วก็หายใจสะดวกขึ้นรู้สึกว่าหลับได้ลึกขึ้นครับแล้วก็ไม่ตื่นมาตอนกลางดึกฟื้นจากยาสลบรู้สึกมึนๆง่วงๆนิดนึงครับแต่พอสักครึ่งชั่วโมงก็ดีขึ้นแล้วก็แผลไม่รู้สึกว่าเจ็บก็คุณหมอบอกว่าล้างโพรงจมูกทุก4ชั่วโมงครับทุกวันแล้วก็มีห้ามออกกำลังกายหนักเกินไปครับแล้วก็ในช่วง6สัปดาห์นี้ก็อย่ายกของหนักครับให้คะแนนคุณหมอ10เต็ม10ครับก็คือเรื่องความใส่ใจแล้วก็ไม่ปวดแผลทำไม่รู้สึกครับแล้วก็ให้คำแนะนำดีครับ ตั้งแต่เริ่มแรกที่ติดต่อ HDcare นะครับก็คือตั้งแต่ประสานงานจองโรงพยาบาลแล้วก็มีการประสานงานเรื่องเกี่ยวกับประกันให้จองห้องพักแล้วก็ล็อกคิวคุณหมอติดต่อประสานงานกับโรงพยาบาลทั้งหมด HDcare เป็นคนทำให้ทั้งหมดครับรู้สึกว่าได้ความสะดวกสบายครับแล้วก็ไม่ต้องดำเนินการเองมีคนเตือนว่าวันนี้ มาพบหมอกี่โมงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ต้องรอนานครับประหยัดเวลามีคนประสานงานให้กับหมอโดยตรงก็อยากให้ทุกคนลองศึกษาข้อมูลแล้วก็ติดต่อ HDcare ดูครับแอดมินพร้อมให้ความช่วยเหลือตลอดครับ